แม่วันนี้แม่มีสินค้าผลิตภัณฑ์ดีๆมาฝากกับคุณผู้ชมทางบ้านอีกแล้ว
ใช่ค่ะ twenty-four plus นะครับโฟมล้างหน้าเป็นไม่ใช่โฟมธรรมดานะครับบำรุงผิว
อืม
บำรุงพิเศษล้ำลึกล้างทำความสะอาดได้อย่างหมดจดนะฮะ
ค่ะ อืม
คุณแต่งหน้าเสร็จปั๊บเนี่ยแล้วคุณใช้ cleansing ล้างเสร็จปั๊บเนี่ยคุณต้องตามด้วยโฟมนะฮะและ
ค่ะ
twenty-four plus เนี่ยเขาจะล้างได้อย่างสะอาดและบำรุงผิวด้วย
อืม
ทำให้ผิวของคุณขาวใสแล้วก็รอยดำจะจางลงฮะ
ค่ะ นอกจากล้างหน้าแล้วเจอแดดวันวันหนึ่งแดดมันหนักมากนะแม่
นี่ไงมีอีกตัวหนึ่งนะฮะสำหรับครีมกันแดดนะฮะ twenty-four plus นะฮะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคุณผู้ชมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าบำรุงให้ดีขนาดไหนให้ตายขนาดไหนกลางคืนแต่ถ้ากลางวันไม่ทากันแดดคือจบ
จบเลย
ฝ้ามารอยดำมาหน้าดำแน่นอนคุณทากันแดดบางๆนะฮะแล้วก็ลงแป้งบางๆเท่านั้นนะฮะ
แล้วจะบอกเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าท่านใดสนใจดูรายการเต๋าตอบทักเรามาตอนนี้ราคาปกติ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่เราไม่ขายค่ะทักมาบอกเลยว่าดูรายการเต๋าตอบอยู่นะคะ เราเหลือ สองร้อยเก้าสิบ บาทต่อหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วฟรีค่าจัดส่งด้วยเพียงแค่คุณผู้ชม add ไลน์ พี ไอ เอ็น จี แปดหกห้าแปด นะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปให้ด้วยทักกันเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วก็จะได้สินค้าดีๆเอากลับไปใช้ค่ะ
นั่นคือใครนะเบลล่าเขาชอบผู้หญิงขาว
เบลล่า อืม
เขาเบียร์เวียเขาเป็นคนคล้ำเป็นหนุ่มหนุ่มหนุ่มอีสานขอนแก่นหล่อๆคล้ำๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาชอบผู้หญิงผอมๆขาวๆสไตล์แบบน่ารักน้องมีนเนี่ย
อื ม
คล้ำ เปล่ารูปร่างดีแต่ว่ายังไม่ใช่
อืม
แล้วน้องมีนเนี่ยเธอไม่ต้องไปห่วงเขาหรอกค่ะ
อ่ะแล้ว
จีบเขาเยอะค่ะ
แม่แล้วแม่ไม่คิดหรอคะว่าเขาอาจจะเปลี่ยนสเปคก็ได้อาจจะแบบไม่ชอบผู้หญิงขาวแล้ว
ไม่ไม่ใช่
อืมแล้วทำไมมันถึงมีข่าวออกมาได้อะแม่
ไม่ใช่ ก็นักข่าวบางบางสำนักบางคนก็บอกว่าเวียไปง้อเบลล่าถึงสวิตเซอร์แลนด์
อ่า
อีบ้าเวียอยู่อยู่อยู่ภูเก็ต
ที่ภูเก็ต
กูเห็นเล่นน้ำอยู่ไปจับมึงคนถ่ายรูปคือใคร
อืม
คนถ่ายรูปเนี่ยคือใครผู้หญิงหรือเปล่าบางคนบอกผู้จัดการ
อืม
เวลาไปเที่ยวผู้จัดการไม่ได้ไป
อ่า
จำฉันไว้เลยเวลาเวลาดาราเขาไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือเขาไปไป
ส่วนตัว private
ไป private ไปเช่าไปเช่าพูลวิลล่าเขาจะไม่เอาผู้จัดการส่วนตัวไป
พูลวิลล่า กันอะไรกันเอง
เขาจะไปกับแฟนเขาคนที่เขากิ๊ก
เออ
แล้วก็กลุ่มเพื่อนเขา
แต่แม่ confirm ไหมคะว่าครั้ง
ไป hang out กัน
เออแม่แม่ confirm ไหมคะว่าครั้งนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องจริง
ไม่ใช่อะไม่ใช่เป็นไปไม่ได้
แต่แล้วสาวนอกวงการจริงไหมคะ
ก็สาวนอกวงการเขาหนูเล่าให้แม่ฟังหนึ่งว่า
อุ้ยหนูไม่ได้พูดแม่เอาเลย
สาวนอกวงการ
ยังไงเหรอแม่
สาวนอกวงการ
ชัวร์แน่นอน
คนเราเนาะหนู
หรือว่าเขาจะมีละครละครกลับมาด้วยกันอีกหรือยังไงภาพยนตร์ภาพยนตร์หรือเปล่าทำไมถึงโปรโมท
ยาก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 เวียเขายังอยู่สัญญาช่องเจ็ดมีน้องมีนเนี่ยไปแล้วไปหมดสัญญาแล้วเขาอาจจะไปเล่นช่องอื่นแล้ว
อ่า ค่ะ ค่ะแม่
ไปกินข้าวด้วยกันอาจจะสนิทกันเพราะว่าเวียเป็นคนนิสัยดีเป็นเด็กน่ารักใช่เป็นคนง่ายๆสบายๆ
อืม เฟลลี่ อือหือ
เป็นผู้ชายบ้านๆน่ะเป็นผู้ชายบ้านๆน่ะเด็กวิศวะมขน่ะ
ค่ะ อ่าเขาจีบเคยจีบพิธีกรช่องเราด้วยนะ
บ้านๆใครอ่ะ
ป้ายไง
ใครนะ
พี่ป้ายไงแม่
อ๋อเหรอไม่ใช่ป้ายเพ้อไปเองนะ
ใช่ เขาเนี่ยเขาเป็นดาวเดือนรุ่นเดียวกัน
อ๋อเหรอ
ใช่พี่ป้ายเป็นดาวพี่เวียเวียเป็น
เวียเป็นเดือนป้ายเป็นอุกกาบาต
เมาแรงวะพี่ป้ายไม่เกี่ยวกับหนูนะคะพี่ก็คือแม่คิดว่า เขาอาจจะเปิดตัวเร็วๆนี้บ้างมะเพราะว่ามันมีข่าวว่าเวียจิ้นคนนู้นที่เอาคนนี้ที่เป็นนี่นี่มีข่าวบ้าง
เดี๋ยวจิ้นคนนู้นไม่เท่าไหร่เอาคนนี้ทีน่ากลัว
แม่คิดว่าเขาจะมีการเปิดตัวไหมล่ะ
ไม่ยังยังหรอกยังก่อนรอให้มันเงียบๆก่อนของพวกนี้มันต้องรอให้มันเงียบ
อืม ค่ะ
ให้มันเงียบๆก่อนแล้วเดี๋ยวเขาค่อยเปิดตัวแล้วเผลอๆครั้งนี้เขาอาจจะไม่เปิดก็ได้
อ่า
รออีกปีนึงเขาค่อยเปิด
แล้วข่าวลือก็ว่าเบลล่ามีคนใหม่แล้วมีคนรู้ใจใหม่แล้วแม่
พี่ว่ายังหรอกยังไม่ถึงเวลาหรอกเพราะว่าเบลล่าเขาถูกเทไง
อือหือ อุ้ยแม่หนูไม่เกี่ยวกับหนูนะ
เขา เขาโดน เขาโดนเทไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาคงก็น่าสงสารน้องเขานะผู้หญิงคนเราเวลาเรารักใครเราก็รักแบบหมดหัวใจนะแต่วันไหนที่เราโดนเทย่าโรเจอร์แล้วก็มันก็ช้ำมันนะคะแต่ก็อยากให้น้องเขามีใหม่นะเพราะเขาเป็นเด็กน่ารักคนหนึ่งน้องเบลล่าน่ะนะคะ
ค่ะ หมดใจอืม ค่ะ อือหือ
ก็อะไรก็แล้วแต่วงการบันเทิงก็คือวงการบันเทิงค่ะความรักของคนในวงการบันเทิงไม่ได้หมายความว่าเขาจะอยู่แล้วเป็นแฟนกันแล้วก็แต่งงานแล้วมีลูกกัน
อืม
อยู่ในวงการมา ยี่สิบ ปีที่จะมีลูกกันแล้วแต่งงานกันมันน้อยหรืออ่าสวยมากแล้วก็คนอ้วนๆแต่เขาอดทนใจดีน่ารักเออเงินถึงก็ตึงไวเพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็นแฟนกันยาวนาน
เงินถึงแม่ฝากอะไรถึงเรื่องนี้เลยค่ะว่าจะคนมันจะลือกันไปทั่วหรือว่าจะเมาส์มอยกันไปยังไง
โอ้ย ลือกันไปก็ดีค่ะเราจะได้มีงานทำสนุกดีค่ะ
อืม
นะคะเอกมโนโทเพอร์เจอร์อยู่ติดตามรายการเต๋าตอบได้นะคุณผู้ชมนะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะทางช่องนี้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะ subscribe และกดกระดิ่งด้วยเช่นเดียวกันครับ